ที่นี่ก็ส่งเลยเด้อ
ได้จากโตแล้ว
เนี่ยผลงานบ่าวช่วงเหลืองนะครับนี่
โอ
ผล้งานของบ่าวช่วงเหลืองนะ
ผลงานบ่าวทรงเหลืองนะครับ
ได้หมานหนึ่งตัว กับปลาเล็กหนึ่งตัวนี่นะ
ใส่จับเบิ่งนู้นปลาเล็กนะใส่
นี่ นี่
โอ้เราได้ปลาเล็กจะได้ทรงเหลืองอันนี้บ่ทรงเหลืองนะ
ช่
<laughs>
วงเหลืองบ่าวช่วงเหลืองนะครับ
โอ
พอรู้ตู่แล้ว
้ อัน โอ้โห ปลาโค้นะครับปลาโค้ปลาโค้หรือว่าปลาโค้นั่นเองนะครับ
ถือใช่ไหมคุณ เอาตัวนี้
โตจากโลนี่
โอ้ย ว่ากิโลนี่ละ
<laughs> โอ้ประมาณกิโล
1 กิโลแล้วครับนี่
โอ้โหอ้อยะแต่ว่าปลาโคตัวเดียวนี่
นี่
เดี๋ยวไปหลุดคือ
นึกว่าแจงเกิดสะดอกโอ้โห สุดยอดครับสุดยอด
ไปทางเรือวันนี้นะ
<laughs>
โอ้ยตัวนี้เลย
ไปนี่ได้อย่างมัน
ใหญ่มากครับใหญ่มากไซส์นี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้ก็พบกับพรานหมีนะครับผม วันนี้ผมก็อยู่ที่ ป่าแห่งหนึ่งนะครับก็จะ มาดูพี่ๆเขา ดำน้ำหาปลาในช่วงกลางคืนนะครับที่อยู่ในป่าลึกนะป่ะเดี๋ยวเราไป ติดตามพร้อมกันนะครับเนี่ยผมก็มาในชุดเดิมจาก EP ที่แล้วนะครับเพราะว่าต้อง รีบมานะครับผมกินข้าวกินอะไรก็มาเลยนะไป นี่ครับผมบรรยากาศใน ช่วงกลางคืนนะที่ผมได้เดินทางมานะครับ ก็จะมีพี่ๆเขาอยู่ตรง ฝั่งข้างในแล้วนะคะแต่สำหรับผมก็คือเพิ่งมานะครับ เพิ่งมาถึงนะ ป่าตรงบริเวณนี้ก็ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวมากๆนะครับมีแต่ ต้นไม้ขนาดใหญ่ทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็จะ เห็น คอนไม้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นคอนไม้ที่ ชาวบ้านตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็จะมาตอกไว้ตามต้นไม้ เพื่อที่จะ น่าจะขึ้นไปยิงปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพื่อที่จะให้เป็น ที่ยึด เวลา เข้ามายิงปลาตรงบริเวณนี้นะครับเขาก็จะปีนขึ้นต้นไม้แล้วก็จะยิงลงไปข้างล่างเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูพี่ กันดีกว่านะครับ ครั้งก่อนๆนะครับ EP ก่อนๆผมก็จะ เดินทางไปด้วยเรือนะครับแต่วันนี้ก็คือต้องเดินเท้าเปล่าเข้ามานะครับเนี่ย ผมก็ เดินมาด้วย เท้า รองเท้า สั้นๆนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาเพราะว่ารีบเกินไปนะครับนี่หนามก็เกี่ยวแข้งเกี่ยวขาหมดแล้วนะครับ ในป่านี้ก็มี ต้นผักหนามนะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าต้นผักหนามที่อยู่ในป่านั้นมันไม่ค่อยมีหนามนะครับ นี่ หนามไม่มีเลยนะครับ แต่ผักหนามที่อยู่ตรงบริเวณ สวนของผมนั้นก็คือจะมีหนามนะ อันนั้นก็น่าจะเป็นผักหนามบ้านนะครับนี่ก็เป็นผักหนามป่า นี่มันมี2สายพันธุ์นะครับผักหนาม สายพันธุ์มีหนามกับไม่มีหนาม นะครับแต่ผมก็ไม่เคยกินยอดผักหนามป่านะ นี่ มันแต่แล้วแต่ แต่ละพื้นที่นะครับว่าตรงไหนจะมีหนามหรือไม่มีหนามนะครับ ไปเดี๋ยวเดินทางไปพร้อมกันนะครับตรงบริเวณนี้ก็จะมี ก้อนหินนะครับ ก้อนหินก้อนดินที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่มากครับ แล้วก็จะเป็นหน้าผาหินไปทั้งหมดเลย นี่ผมก็จะเลือกเดินขึ้นไปตรงบริเวณซอกหินตรงนี้นะครับ เพราะผมไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมานะโอ้โห มีต้นหญ้านางด้วยนะครับ เป็นต้นหญ้านางที่เขา เอาไปแกงใส่หน่อไม้นะครับ โอ้เขียวชอุ่มค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ โอ้ EP นี้ก็คือเป็น EP ที่ เดินมาสำรวจป่าในช่วงกลางคืนด้วยนะครับ แล้วก็ดูพี่ๆเขาหาปลาด้วยนะ สวยมาก เนี่ย เขียวแบบเขียวมากๆเลยนะครับ โอ้โห คิดว่าน่าจะเป็น สวนของชาวบ้านแต่ก่อนนะครับก็เลยมี ต้นย่านางเกิดขึ้นเองนะครับ ไม่รู้เกิดขึ้นเองว่าหรือใครเอามาปลูกนะครับ โอ้โหไป เดี๋ยวเราเดินไปอีกนะครับ พี่เขาก็ข้ามฝั่งไปเร็วมากนะครับ ผมก็เดินแทบไม่ทันนะตอนนี้ บนต้นไม้ก็จะมีมองของชาวบ้านด้วยนะครับ มองที่ติดอยู่บนต้นไม้ ชาวบ้านน่าจะเอามองมาใส่ปลาแล้ว มันติดเขาก็เลยไม่ได้ลงมาเอานะถ้าช่วงเวลาน้ำขึ้นนะครับก็จะท่วมหมดนะตรงบริเวณนี้นี่ ก็จะท่วมหมดไปเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วง น้ำลดนะครับ ไป ผมก็งงๆนะว่าต้องเดินไปทางไหนนะครับ ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวมากๆนะเพราะว่าเดินคนเดียวนะครับ เนี่ย โอ้โห EP นี้ก็มาติดตามชีวิตทีมงานหาปลานะครับ อาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่า ต้องเดินเท้าเข้าไปนะครับ ครั้งก่อนก็ขี่เรือแต่รอบนี้ โอ้โห น่ากลัวเกินนะครับ เนี่ย ก้อนหินใหญ่ โอ้ยังนี่ โอ้ นกนกนกไปแล้ว โอ้หกกระ รกมากครับรกมากตรงบริเวณนี้ ที่เลือกเขาเอาทำนะ ทำสุดตัวเลย โอ้ปะตองปะตอง ไปแล้วผู้ นี่ครับคนดำปลา อยู่ท้ายเขื่อนนะครับ เราก็จะมีวิธีการหาที่แตกต่างกันนะครับถ้าเป็นในช่วงกลางวันเขาก็จะปีนต้นไม้นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงกลางคืนก็จะ ดำหาส่องไฟหานะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราว่างในช่วงไหนนะครับบางคนก็ ว่างในช่วงกลางวันเขาก็จะมาหาในช่วงกลางวันบางคนว่างในช่วงกลางคืนเขาก็จะมาหาในช่วงกลางคืนนะครับ โอ้มีแต่ก้อนหินก้อนดินที่แบบ มาคนเดียวแบบค่อนข้างที่จะวังเวงแล้วก็น่ากลัวเลยนะครับตรงนี้
ชื่อไม่ไหว ก้อนหิน
ปลาอย่างหัน โอ้โห ปลาโค้นะครับปลาโค้ปลาโค้หรือว่าปลาโค้นั่นเองนะครับ
ถือใช่ไหมคุณ เอาทำไม
โตจากโลนี่
โอ้ย ว่ากิโลนี่ละ
<laughs> โอ้ประมาณกิโล
1 กิโลแล้วครับนี่
โอ้โหโอ้ยะแต่ว่าปลาโค้ตัวเดียวนี่
โอ้ย ยาบรุษคือเธออะไรเขาไป ยาบรุษคือเธอได้วะ
โอ้โห
โอ้ยันเหลือยัง มันค้าเลย
โอ้ยดีกว่าบู๊ดีกว่าไปทึ
ฝีมือบ่ได้มา โอ้มีฝีมือเนาะ
เช็ดนึกก่อนเช็ดนึกก่อน
โอ้
เช็ดนึกก่อน
ตัวเลข
สุดยอดครับสุดยอดฝีมือ
บ่หวานตัวเลขตัวบ่จ่อยก็บ่ทึ บ่ได้ยิบ่ได้ทึจบ
น้ำคือไฟฟ้ามันเงิน
ได้แล้วบ่ตัวกอยนะหรือได้ที่ได้แต่ตัวปีงมั้นี่
ตัวพี่ยังทางเนาะ
<laughs>
โง่
กาเจ
อืม
เจ้าเจ็บหรือ
บ่ไปที่ทับ
เอาได้ไหม
มันหลุดทางเลย นี่ปลาดิ้นดูมันกัน กระตือน
โอ้โหตัวนี้ก็
โอ้ไอหมอเจเกิดอันนี้เนาะว่ะ
<laughs> ตัวนี้ก็กำลังงมซาวหาปลานะครับตัวนี้
บ่เห็นช้ำน้ำคุณ คุบปแล้วนะ
โอ้ย
มันยังสิได้
มันเป็นโหจะรู้ใส่รถ
ได้
นี่ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
เอาขึ้นมาหน่อย
นี่ถูกหน่อย
พับให้มึงลุกไปเลย
ยิบไปซื้อเถอะมันเป็น
โอ้โห
ปลาตัวใหญ่เลย
สุดยอดครับสุดยอดมาแล้วครับมาแล้ว <laughs> โอ้
ปลาตัวใหญ่แล้วจิ
เหมือน
มาลึกแล้ว
ปลาก็ยีนกยิงแล้วว่า
เอาใบเป่านะปิดผู้ดังเลยวะดิ
เราเจ๊เกิด
จะชุด
แจ้งเกิดแล้วครับแจ้งเกิดแล้วรอบนี้
คือ
เจ๊ก็ชุดได้ตัวลึกเลยผัด
เอาบ่
ตัว ยิงบ่ได้เดี๋ยวไตใหญ่พอดี
มันปีนหูใช่รถ้
โอ
กำพอแล้ว
นึกว่าแจ้งเกิดสะดอกโอ้โห
ตะลู มันถือมันตะลูแล้วมุนมันแล้วมุนไปมุนลงมุนเขาทำติด
สุดยอดครับสุดยอด
ไปทางนี้วันนี้นะ
เฮ้ย
โอ้ยตัวนี้
ไปอยู่นี่ ไปนี่ได้เนี่ยมันอยู่
ใหญ่มากครับใหญ่มากไซส์นี้
นี่มา
มันโลบ่ได้ หอมกลาง
ไปทางเรื่องหมีให้เฮาก่อน
ไป ตรงไหนที่ เราไม่สามารถเดินตามลิงตันหลิงได้นะครับเราก็จะ เดินลัดป่าลัดดงไปประมาณนี้นะครับ โอ้โห ทางก็ไม่มีนะครับตรงนี้เราก็สามารถ จินตนาการไปได้เลย ต้นไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับทั้งต้นไม้ทั้งก้อนหิน โขดหินใหญ่มากนะเนี่ย บรรยากาศแบบ วังเวงสุดๆครับวันนี้ กว่าจะได้ปลาใน แต่ละตัวนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ยากลำบากนิดนึงนะ วันนี้ผมก็พามาดูวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้านที่ หาอยู่หากินตามแหล่งน้ำนะครับ โดยใช้ปืนผาหน้าไม้นะครับ ที่ใช้ ในการยิงปลา ก็
เละอะไรดูดองแล้ว
ได้เวลาพักเบรกนะครับโอ้เราก็หาปลา ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มสิบเก้า
ที่กู
นะครับก็มาตั้งแต่ 1 ทุ่มนะเขามาตั้งแต่1
ปนิ่นนี่เด้
ทุ่ม
61ตัวหนึ่ง
พอดำไปสักพักนะครับก็ ขึ้นมาพักผ่อนนะครับนี่
ขอบคุณครับ
ขึ้นมาพักครึ่งแล้ว
โอ้ ที่นี่ก็ส่งเลยเด้อ
เนี่ยผลงานบ่าวช่วงเหลืองนะครับนี่
โอ
ผล้งานของบ่าวช่วงเหลืองนะ
ผลงานบ่าวทรงเหลืองนะครับ
ได้หมานหนึ่งตัว กับปลาเล็กหนึ่งตัวนี่นะ
ใส่จับเบิ่งนู้นปลาเล็กนะใส่
นี่
โอ้เราได้ปลาเล็กจะได้ทรงเหลืองอันนี้บ่ทรงเหลืองนะ
ช่วงเหลืองบ่าวช่วงเหลืองนะครับ
<laughs> โอ
อ๋อรู้ตู่แล้วงวดนี้นะโค้ชจะบุได้เห็นหน้าป่านี้นี่
้ โอ้
ปากกา โอ้
พักเบรกครับพักเบรกพักเบรก
ขับปินเอามา ตัวละป่าเหลือจะมือประกับปึ๊บไป
พักเบรกเข้ายานะครับ
บักมึนมานับแต่มันละวะ
ตีอยู่นี่
มันตีเลยป่าปุ๊บกูร้อนมันฆ่าเลยป่านี่
มันมิ่ง
บ่บ่งดูป่าบ่เชื่อมันลงไปคือไปลงว่ะโยกไปตะกี้ ขึ้นไป
มันมิ่งกับมันมิ่ง
ตัวปักมันมิ่ง
โอ้
จีกูความมันก็ชิ้น
เนาะเสียงขี้ลอยได้เสียงปืนฝาเนาะ
จะว่าปลาอย่างนี้
ปากกา
แมนบ่
พวกโลกันว่าเสียงปืนพวกคือขี้ลอยเท่ว่ะ
เขมรเขาบอกว่าปลาฮีเขมรนะ
บ่ได้ตบ
เขาไปเถียงเขาได้ว่า
ข้างเอาไปอยู่
ปลาก้าเขาโมแมนปลากาอันนี้มันเป็นปลาฮีเขมรเขาว่ะ
บ่ได้ตบ
ปากกาเขาเนาะ
<laughs> เขาก็เลยโอ้ปลากามันคนละอย่างเด้ว่ะ
คือเดี๋ยวเขาอันขาจ้างรถเข้าบ้านเขาเอิ้นขาจ้างบ้านเขาเอิ้นชะแตนชะแตนนะ
สแตนบ่
ขาชะแตน
อ๋อขาสแตน
ขาชะแตนชะแตน
มีพวกมาเพื่อมีมุนเอากินเนาะ
ถ้าเขาเอิ้นชะแตนชะแตนให้งวักรถขาจ้างรถเอานะ
เอามาอยู่
จากเขมรก็นะครับ ถ้ากระทงกระจังจะแตนจะแตน
ป้า แบบประงงมีแต่โม่เอ้ยเลย
เขาไล่ป่ามาในห้อง
โอ้ยไหลป่าเขายิงตื่นแล้ววะดอง
เขาไล่กันใช่ปะ
อยู่กับได
ไปหลังจากพักเบรกมาประมาณ10 นาที
บ่าวช่วงเหลืองพาลงแล้วนะ
เราก็ ลงเหมือนเดิมนะครับก่อนจะลงก็
ฮุกหน้ากากเหมือนเดิม
มี <laughs> ฮุกหน้ากากนะครับฮุกหน้ากากก็คือเป็นการล้างหน้ากากนะครับ
ช้าไม่ช้า
ภาษาไทยผมว่าฮุกหน้ากากนะครับ เดินทางครับผม ผมก็จะเดิน เลาะริม น้ำตรงนี้ไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูช่วงที่ เขาอยู่ติดริมตลิ่งนะครับก็คือจะสามารถเอากล้องลงไปถ่ายได้เลยนะครับ
ถ้าเอาโด่งแล้วดีกว่าโด่ง
ผมมาถ่ายที่เคปได้นี่ โอ้อันนี้
คุณได้จะ
สี่
คุณได้สี่
ตอกย้ำคัก
มาบีบหำบีบหำบีบห
เอามันเหมือนให้มึงยิง
นะ วัฒละ
มันเป็นวิชาเดี๋ยวนี้นะ
ไหลขึ้นตื่นเนี่ย
เอ้าเขาก็โลกหินชุดมาก
อันนี้ตัวเลขเนาะโมโน
ลือคนตัวนี้
เลย
ตัวนี้ส่อมนี้ตัวนี้มันบุไรนะมึงเห็นนะเนาะ
ยิ่งขึ้นมาตัวเล็กโอ้เร็วโอ้โห
เขาเป่ากี่ถ่ายเนาะ
ำ
ถ่ายนะแม่นี่ ตายแต่ว่าน้ำผู้สาว
ลงคลิปเลย
เป็นนางอยู่ในรถเป็นกระเมิดแล้วเนาะอาย
เห็นได้กิน
กันเฉพาะ
โอ้คู่นะคู่แน่นอน
หนึ่งสาม
ต้มบ่
เจ็ดแปด
มันก็ได้กินไว้
แปดคน
กินไว้เนาะ
นี่ มาเลย
นี่แล้วเนาะ
มันจะมุ้ยปัญหานะ
มีไหม
ข้างในนะ
ป่าเห็นได้โหป่าไม่นี่แหละหมอนี่มันใหญ่กว่าทีนี้นี่ ป่าเธอสิ ป่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ครบอยู่บนนั้น
ครบแล้วบันเจ้าก็ซับใส่
ตัวน้อยก็ได้สอง
มันจากน้อยก็ใส่แล้วเลย ไอ้คนหัวหยิบโคตรเลย
โอ้โห
มึงยิงตัวใด
ตาโลกก
อ้าวถ้วยก็ใช้กลางเด้อถ้วยนี่นะ
อ๋อก็เลยใส่ตุ่ม ใส่ตุ่มถ้วย
โอ้ยมันปักตีนน้อยน้อยหลาย
เจ้าตัก
เอาถุงใหญ่
มาเหนียว
บอกให้ปกติพังเลย
วันนี้ต้มนะ
นี่จะไปบอกให้ปกติพัง
ผมก็ถามเนาะ
เขานึ่งใหม่ได้นี่
ให้อะไรแห้งหอย
อยู่ตรงนั้นหยินคนแล้ว กินไหมดองกินไหม
เอาตักเดี๋ยวจะ
โทรแบ่งแก้วให้ดองแน่เนี่ย
ถึงที่ดอกนี้อ่ะ ไก่ก็ได้
มันหมดเลย